ช็อกส่งท้ายปีซาบีน่า อนัน อันวาประกาศแยกทางกัน แต่งงาน1 เดือนเลิกแล้ว ช็อกส่งท้ายปีซาบีน่า อนัน อันวา ประกาศแยกทางกัน ทำเอาแฟนๆ ต่างช็อกส่งท้ายปีเลยทีเดียวเมื่อนางแบบสาวซาบีน่า ไมซิงเกอร์กับอดีตนักร้องหนุ่มอนัน อันวาได้ออกมาแจ้งถึงสถานะของทั้งคู่ว่าตอนนี้ตัดสินใจแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเข้าพิธีวิวาห์ได้เพียงแค่1 เดือนเท่านั้น โดยซาบีน่าและอนัน อันวาได้เผยข้อความไว้ว่าสวัสดีค่ะครับทุกคน พวกเรามีข่าวที่อยากจะแจ้งให้ทราบถึงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ต้องพูดออกมาแต่เรารู้สึกว่าสำคัญที่จะบอกกับทุกคนโดยตรงหลังจากที่ได้คิดไตร่ตรองกันมาอย่างดีแล้ว เราสองคนตัดสินใจที่จะเดินแยกทางกันการตัดสินใจครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก และแม้ว่าเราจะเข้ากันได้ดีในหลายๆ ด้าน แต่ก็มีความต้องการส่วนตัวบางอย่างที่เราไม่สามารถปรับให้ตรงกันได้ เราอยากจะย้ำให้ชัดเจนว่าการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นจากความรักและความเคารพซึ่งกันและกันเรายังคงห่วงใยกันอย่างลึกซึ้งและจะยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราทราบดีว่าข่าวนี้อาจทำให้หลายคนที่สนับสนุนเราในฐานะคู่รักรู้สึกผิดหวัง และเราขอขอบคุณจากใจสำหรับความรักและกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เราตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเรารวมถึงความต้องการที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวในช่วงเวลานี้ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความเข้าใจของทุกคนเสมอมานะคะครับ ด้วยความรัก ซาบีน่า อนันต์